สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง ICE Movie นะครับผมวันนี้ผมจะมาสปอยหนังจีนเก่าในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับผมชื่อเรื่องว่าคนกัดคนเป็นยังไงไปรับชมกันเลย เริ่มเรื่องมาก็มีชายทรงป่าคนหนึ่งนะครับผมกำลังเดินเข้าไปในออฟฟิศและถามกับชายคนนี้ว่าว่าจะนายของแกอยู่ไหน ชายคนนี้ก็ไม่ได้ตอบและหันหน้าไปทางประตูป่าแกก็รีบเดินไปที่ประตูอย่างไม่รู้อีโหน่อีเหน่นะฮะและก่อนจะเปิดประตูก็หันมาห้าวเป้งกับชายคนนั้นว่ามีปากไม่พูดไงทำมันกวนโอยเปิดประตูไปกลับเป็นเหวชายผู้นั้นตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วยทันใดนั้นเองก็มีลุงคนหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นชายหนุ่มคนเดิมนี่เองนะฮะผมก็ยื่นมือออกไปช่วยนะฮะแต่มือกลับหลุดเพราะเป็นมือปลอมที่ชายคนนี้เตรียมไว้แกล้งป่านั่นเองสุดท้ายป่าแกก็ปีนกลับขึ้นมาเองนะฮะแล้วก็วิ่งตามชายคนนั้นไปด้วยความโกรธเกรี้ยวนะฮะแต่กลับมาโดนดัดจ๊ะเอ๋อีกรอบนึงทำให้ป่ากระเด็นตกใจออกไปแต่พอป่าหันกลับมาหนังก็เฉลยเลยนะครับว่าชายคนนี้เขาคือนักก่อกวนที่จริงใจไม่จริงโจ้นามว่าโกจิง ป่าแกก็ดูตื่นเต้นแล้วก็บอกว่าอ้าวคุณเองเหรอเพราะว่าชื่อเสียงของชายหนุ่มนั้นโด่งดังจริงๆเมื่อป๋าได้พูดไม่กี่คำชายหนุ่มก็รู้ความต้องการของป๋าทันทีป๋าแกเนี่ยอยากหย่ากับเมียแต่ไม่อยากแบ่งสมบัติเลยจะจ้างชายคนนี้เพื่อมาแกล้งเมียตัวเองให้บ้าแต่ชายหนุ่มบอกว่าคิดสามแสนมันทำให้ป๋าของเราเนี่ยหัวร้อนขึ้นมาทันทีแล้วบอกว่าแพงไปหรือเปล่าชายหนุ่มบอกว่าใจเย็นๆก่อนแล้วหยิบชาขึ้นมาให้ป๋าดื่มตอนด้วยความระแวดระวังของป๋านะครับกลัวว่าจะวางยาหรือเปล่าป๋าก็เลยขอสลับแก้วแล้วหยิบแก้วของชายหนุ่มไปดื่มทันทีพอป๋าแกดื่มชาชายหนุ่มก็ถามว่าปวดท้องมั้งไหมเพราะว่าเขาใส่ยาถ่ายลงไปป๋าแกก็เริ่มปวดท้องนะฮะแล้วก็หันไปถามว่าแกก็ดื่มนี่แต่แต่ด้วยความเท่ของชายหนุ่มนะครับก็ว่วนออกโชว์ต่อหน้าเลยแถมยังหันไปบอกกับป๋าอีกว่าห้องน้ำอยู่ทางขวาป๋าแกก็รีบวิ่งเข้าไปด้วยความปวดคลี่นะครับผมแล้วก่อนเข้าห้องน้ำนะฮะก็ตะโกนออกมาว่าอย่าเข้ามานะแล้วก็ล็อกประตูอย่างแน่นหนานะฮะแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ครับผมกับโดนสไลด์กำแพงเปิดได้ง่ายๆซะงั้นเพราะเป็นกลไกที่เตรียมเอาไว้นั่นเองชายหนุ่มบอกกับป๋าว่าคิดห้าแสนเมื่อป๋าไม่ตกลงก็มีกรงขังตกลงมาชายหนุ่มก็ขอเงินเพิ่มเรื่อยๆและกลไกของห้องก็เริ่มทำงานกำแพงข้างๆก็บีบเข้ามาแถมยังมีน้ำฉีดออกมาอีกหลังจากนั้นครับป๋าแกก็ไม่ไหวครับผมต้องตอบตกลงมาในราคาเจ็ดล้านเลยนะฮะเมื่อป๋าตอบตกลงชายหนุ่มก็บอกว่าสบายใจได้เลยแค่ดึงคันโยกทุกอย่างก็หยุดแล้วแต่คันโยกกลับหลุดออกมันทำให้รู้เลยครับว่าชายหนุ่มเนี่ยตั้งใจที่จะแกล้งป๋านะครับผมสุดท้ายแล้วครับส้วมเนี่ยได้กระเด็นออกไปทางด้านหลังของห้องนะครับโผล่ไปกลางห้างนะครับทำให้ป๋าเนี่ยแก้ผ้าโชว์ผู้คนมากมายที่อยู่ในห้างทั้งเด็กผู้ใหญ่หัวเราะเยาะป๋ากันทำให้ป๋าเนี่ยบ้าไปเลยนะครับผม สุดท้ายหนังก็มาเฉลยนะครับว่าเมียของป๋าเองนะครับผมที่มาจ้างชายหนุ่มเพื่อให้แกล้งป๋าให้บ้าซะก่อนนะครับผมและก่อนที่เมียของป๋าจะจ่ายเงินและจากไปนะครับผมก็ชอบในความเก่งของชายหนุ่มนะฮะเลยจะขอให้ชายหนุ่มจุ๊บสักทีนึงแต่ชายหนุ่มก็จุ๊บนะฮะแต่ไม่ได้จุ๊บปากนะฮะจุ๊บหน้าผากไปหนึ่งทีโดยไม่รู้ว่ามือของชายหนุ่มนะฮะมีหมึกดำอยู่นะครับผมทำให้หน้าของเมียป๋าเนี่ยดำปืดเลยนะฮะแล้วก็เดินออกไปนะครับผมแล้วก็ชวนเลยนะครับว่าชายคนนี้เจ้าเล่ห์แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในการแกล้งคนนะฮะตัดเข้ามาในอีกฉากหนึ่งนะครับผมชายคนนี้มีชื่อว่าอาเจียนะครับผมขอเรียกเขาว่าเป็นพระเอกแล้วกันนะครับผมเขาได้เดินเข้ามาในที่ทำงานในบริษัทนะฮะแต่กลับกลายเป็นว่าตำรวจกำลังตรวจทุกคนในออฟฟิศอยู่นะครับผมสรุปแล้วนะครับมีคนแจ้งความเพราะว่าทำแหวนเพชรหายนะครับผมตำรวจก็เลยเข้ามาหาในระหว่างนั้นเองนะครับผมตำรวจหญิงคนนึงนะฮะก็เรียกพระเอกของเรานะครับเข้าไปตรวจเพื่อหาแหวนเพชรนะฮะในขณะที่ตรวจอยู่นั้นนะครับตำรวจก็ทำท่าทางยั่วยวนพระเอกนะครับเขาถอดเสื้อนะฮะทำให้พระเอกรู้สึกกลัวนะครับโอ้ยมันจะกลัวทำไม เป็นผมแล้วเรียบไปแล้ว และระหว่างที่ตำรวจหญิงกำลังจะพุ่งเข้าหาพระเอกนะครับผมทุกคนก็ต่างโผล่เข้ามาเซอร์ไพรส์พระเอกนะครับและทำให้เราได้รู้ว่ามันเป็นแผนแกล้งเซอร์ไพรส์ของเพื่อนพระเอกในออฟฟิศเพราะว่าพระเอกได้เลื่อนขั้นเป็นรองผู้จัดการนั่นเองและยังมีพ่อของพระเอกที่ทำงานในบริษัทนี้มาร่วมยินดีด้วยฉากต่อมามีสาวหน้าตาดีที่ชื่อเลี่ยงเอ๋อผมขอเรียกเลี่ยงเอ๋อว่าเป็นนางเอกละกันนะครับผมเลี่ยงเอ๋อหรือนางเอกมาในออฟฟิศเพื่อที่จะติดต่องานกับพระเอก แต่ด้วยความที่พระเอกเนี่ยมันเพิ่งโดนแกล้งไปนะครับผมก็คิดว่าเลี่ยงเอ๋อเนี่ยจะมาแกล้งเหมือนกันนะครับผมด้วยความลอกของพระเอกระหว่างคุยกันจึงถามนางเอกกลับเพื่อดักทางเธอและคิดว่าเธอเป็นหญิงขายบริการที่ถูกจ้างมาแกล้งเหมือนตำรวจคนแรกพระเอกจึงถามนางเอกว่าคุณหน้าตาดีทำไมคุณมาทำแบบนี้คุณมาขายบริการทำไมทำไมคุณต้องมาแกล้งคนอื่นหลังจากนั้นพระเอกก็โดนนางเอกตบหน้าไปหลายฉากและนางเอกก็เดินหนีพระเอกไปแล้วเมื่อพระเอกรู้ความจริงว่านางเอกนั้นไม่ได้มาเพื่อแกล้งแต่มาเพื่อติดต่องานจริงๆพระเอกก็เลยวิ่งลงไปง้อนางเอกนะครับแล้วบอกกับนางเอกว่าเขาเข้าใจผิดคิดว่าเพื่อนเขาจ้างนางเอกมาแกล้งนะครับผมและเหตุการณ์นี้นะครับผมก็ทำให้พระเอกกับนางเอกได้เจอกันและตกหลุมรักกันนะครับสุดท้ายแล้วพระเอกกับนางเอกก็ตกลงตรงใจเป็นแฟนกันในเวลาต่อมานะครับผมเฉยเลยเมื่อนางเอกแยกกับพระเอกก็มาหาเพื่อนนะครับผมเพื่อนของนางเอกก็ถามนางเอกว่าเมื่อไหร่จะบอกความจริงกับพระเอกไปจริงๆแล้วนางเอกเป็นลูกสาวของท่านประธานบริษัทที่พระเอกทำงานอยู่นั่นเองนะครับแต่นางเอกก็ไม่กล้าบอกเพราะว่ากลัวพระเอกจะโกรธนะฮะฉากต่อมานางเอกเดินเข้ามาหาพ่อนะครับแล้วเหมือนว่าพ่อเธอนั้นจะรู้ว่าเธอแอบคบกับอาเจียพระเอกของเรานั่นเองนะครับผมแล้วก็ได้ตักเตือนด้วยความเป็นห่วงตามภาษาพ่อลูกนะครับผมทันใดนั่นเองนะครับผมนางเอกของเรานะฮะก็เห็นชายคนนึงนะครับแอบฟังเธอคุยกับพ่ออยู่เลยบอกให้ชายคนนั้นรีบออกมาชายคนนั้นโผล่หน้าออกมาแล้วชายคนนี้ก็คือแม็กสรุปแล้วแม็กเนี่ยเป็นคนที่ฟ้องพ่อของนางเอกเรื่องที่นางเอกแอบคบแฟนในบริษัทนะครับผมแล้วไอ้แม็กเนี่ยเป็นคนที่ชอบนางเอกเหมือนกันนะครับผมมันค่อนข้างหึงพระเอกกับนางเอกนะแล้วมันก็เป็นคนที่ทำงานร่วมกับพ่อของนางเอกด้วยนะครับผมและยังเตือนนางเอกอีกว่าพระเอกนะไม่ได้ดีอย่างที่คิดหรอกเดี๋ยวสักวันต้องออกลายแน่ๆแต่ดูเหมือนนางเอกของเราก็ไม่ค่อยได้เชื่อคำพูดของแม็กซ์สักเท่าไหร่นะฮะฉากต่อมาพ่อของพระเอกกำลังทำอาหารอยู่อยู่ดีๆก็มีสาวเก่าของพ่อพระเอกที่เคยกิ๊กกันสมัยเมื่อนานมาแล้วและพ่อของพระเอกนะครับผมเคยทำกิ๊กคนนี้ท้องนะฮะและยังยัดตังค์และบอกให้หญิงคนนี้น่ะไปเอาเด็กออกซะแต่กิ๊กของพ่อพระเอกนะครับผมก็ไม่ได้เอาเด็กออกนะครับแล้วเลี้ยงไว้นะครับจนเด็กโตนะครับผมและเมื่อกิ๊กของพ่อพระเอกพามาเจอลูกชายที่ชื่อชาหวุนจริงนะครับผมพ่อของพระเอกนี่นะครับผมก็ดีใจมากๆที่ได้เจอลูกชายที่ไม่ได้เจอกันหลายปีนะฮะแต่พ่อของพระเอกก็ไม่รู้เลยนะครับว่าจริงๆแล้วเป็นนักก่อกวนชายหนุ่มที่ปลอมตัวมานั่นเองแล้วชายหนุ่มก็ยังแกล้งพ่อของตัวเองโดยการเอาพริกให้กินสารพัดอย่างนะครับผมแต่ว่าพ่อก็ไม่โกรธเลยนะครับผมเพราะว่าเห็นว่าเป็นลูกชายนะฮะและรักมาก ฉากต่อมาพ่อของพระเอกได้พาลูกชายคนกลับมาที่บ้านนะครับผมแล้วก็เต้นอาราบิกกันอย่างสนุกสนานนะฮะทันใดนั้นพระเอกของเราที่นั่งอยู่ก็รู้สึกถึงความผิดปกตินะครับเลยเรียกพ่อของตัวเองไปที่ระเบียงนะฮะแล้วคุยว่าพ่อไม่รู้สึกแปลกๆบ้างเหรอว่าอยู่ดีๆชายคนนี้ก็โผล่มายี่สิบกว่าปีแล้วอยู่ดีๆก็โผล่มาพระเอกก็เลยคิดวิธีทดสอบแล้วบอกกับพ่อว่าให้เอาเข็มไปจิ้มกับชายคนนั้นและเอาเลือดมาผสมกับเลือดของพ่อว่าเข้ากันได้หรือไม่และจะได้รู้ไปเลยว่าเป็นลูกชายของพ่อจริงๆหรือเปล่าแต่ด้วยความรู้มากของนักก่อกวนนะครับผมเขาได้เตรียมเลือดปลอมเอาไว้และได้แกล้งเอาหัวชนกำแพงให้แตกนะครับผมเหมือนอุบัติเหตุนะครับเพื่อให้พระเอกเนี่ยเอาเลือดไปตรวจสรุปออกมาว่าเลือดเนี่ยเข้ากันได้กับเลือดพ่อนะครับทำให้พระเอกของเราเนี่ยเชื่อสนิทใจเลยนะครับว่าชายที่ปลอมตัวมาเนี่ยเป็นพี่น้องของเขาจริงๆและยังบอกเพื่อนของเขาครับหางานให้ชายคนนี้ทำงานในบริษัทของเขาอีกด้วยนะครับฉากต่อมาโกจิ้งลูกชายที่ปลอมตัวมา ได้เข้ามาทำงานวันแรกในบริษัทเดียวกับพระเอก และยังได้เปิดตัวด้วยความเท่ระดับเมพ เห็นครั้งแรกผมนึกว่าจะพ่อมาเฟียนะเนี่ย โอ้โห แม่งมาเต็มกับใครเพื่อนเลย แต่พอมาถึงกลับได้ที่นั่งเป็นที่นั่งพื้นซะงั้น โอ้ยหล่อไม่เสร็จจริงๆ เมื่อเขาได้เข้ามาทำงานในวันแรกนะครับผมด้วยความเป็นน้องใหม่เนี่ยเลยโดนแกล้งสารพัดเลยนะฮะ แต่ไอโกจิ้งเนี่ยก็รู้ทันนะฮะ แล้วก็สามารถแก้สถานการณ์และแกล้งกลับทุกคนได้หมดเลยนะครับผม เช่นเหตุการณ์หนึ่งนะครับไอโกจิ้งของเราเนี่ยถูกแกล้งหลอกให้เข้าไปในห้องน้ำหญิงนะครับเพื่อให้ไปเจอกับเจ๊โหดประจำออฟฟิศ และพนันกันว่าโกจิ้งเนี่ยจะอยู่ได้นานสักเท่าไหร่ ทุกคนในออฟฟิศเนี่ยก็ต่างเข้ามาร่วมพนันกันนะครับผม รวมทั้งพ่อของโกจิ้งด้วยนะฮะ เมื่อโกจิ้งเข้าไปในห้องน้ำนะครับผมก็โดนเจ๊โหดหาเรื่องทันทีนะครับผมแล้วบอกว่าเข้ามาทำไมนี่มันห้องน้ำหญิง แล้วจะต่อยโกจิ้งนะฮะแต่โกจิ้งด้วยความฉลาดครับเขาหลบนะครับผมแล้วแกล้งเอาหัวไปชนกำแพงเลือดออกนะครับผมแล้วก็แกล้งตายทำให้เจ๊โหดของเราเนี่ยถึงกับสติแตกแล้วก็รีบหนีออกมาเพราะว่ากลัวโดนจับได้ว่าฆ่าคนนะฮะทุกคนในออฟฟิศก็ต่างพนันว่าโกจิ้งเนี่ยคงอยู่ได้ไม่นานนะฮะมีเพียงพ่อบุญธรรมของเขาเท่านั้นนะฮะที่พนันว่าเขาจะไม่เป็นอะไรนะครับผมทำให้พ่อบุญธรรมของเขาเนี่ยได้รับเงินไปเลยเหนาะๆนะครับผมแสบจริงๆเลยนะฮะต่อมาพระเอกพาโกจิ้งน้องชายของเขามาที่ร้านอาหารกับนางเอกและเพื่อนของนางเอกที่ชื่อว่าบานาน่าและเมื่อพระเอกกับนางเอกไปเข้าห้องน้ำโกจิ้งด้วยความที่เขาชอบแกล้งคนเขาเลยบอกกับบานาน่าว่าเขาเป็นเอดส์และค่อยๆเข้าใกล้เธอทำให้เธอนั้นกลัวและก็แอบจุ๊บบานาน่าไปหนึ่งทีเพราะดูเหมือนว่าโกจิ้งจะสนใจในตัวของบานาน่าด้วยบานาน่าถึงกับสติแตกวิ่งหนีเพราะกลัวจะติดเชื้อเอดส์บานาน่าวิ่งไปหาพระเอกกับนางเอกแต่พอบานาน่าเล่าเรื่องที่โกจิ้งแกล้งเธอโกจิ้งมันก็ทำเป็นไม่รู้เรื่องเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นทำให้บานาน่าเนี่ยถึงกับเหวอเลยทีเดียวตัดมาอีกฉากโกจิ้งกำลังเล่นงิ้วอยู่กับพ่อที่บ้านอย่างสนุกสนานพระเอกก็ได้กลับมาพอดีและได้ร่วมเล่นงิ้วกับพ่อและน้องชายและพระเอกได้ถามน้องชายของเขาว่าทำไมต้องไปแกล้งคนอื่นที่ร้านอาหารใช้คำพูดไม่ดีอีกและยังได้บอกสอนน้องชายของเขาให้มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีและบอกให้พรุ่งนี้โกจิ้งไปซื้อของขวัญให้บานาน่าเพื่อเป็นการขอโทษเธอแต่โกจิ้งก็ดูเหมือนจะไม่ยอมทำตามพ่อเลยเข้ามาช่วยพูดอีกแรงเลยทำให้โกจิ้งตกลงจริงๆแล้วครอบครัวนี้ก็ดูอบอุ่นและก็น่ารักดีเหมือนกันนะตัดภาพมาในงานวันเกิดของบานาน่าก็มีพระเอกกับนางเอกอยู่ด้วยบานาน่าเธอกำลังโชว์ดอกไม้ช่อใหญ่ที่เธอได้มาจากแฟนเธอให้พระเอกกับนางเอกดูในขณะนั้นก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นบานาน่าเดินไปเปิดประตูแต่กลับได้เจอกับโกจิ้งที่มาเคาะประตูแล้วยืนอยู่และบอกสุขสันต์วันเกิดให้กับเธอบานาน่าในถึงกับหน้าเสียแล้วก็เดินหนีไปเลยนะครับเพราะยังโกรธไอ้โกจิ้งที่เคยแกล้งเธอแถมไอ้โกจิ้งเนี่ยมันยังแต่งตัวมาซะชิลแถมเลอะโคลนเต็มตัวไปหมดและยังเดินเข้ามาบอกกับพี่ชายของมันอีกว่าไปตกท่อกทมมาเลยโดนพี่ชายของเขาไล่ไปเปลี่ยนชุดอีกห้องหนึ่งตัดมาอีกฉากบานาน่ารับสายโทรศัพท์แฟนเธอที่โทรมาจากต่างประเทศที่ชื่อว่าไอ้จูเลียต ไอ้จูเลียตเนี่ยมันได้โทรมา birthday เธอบานาน่าเธอนี่ก็ดูดีใจใหญ่เลยนะและเธอก็บอกขอบคุณจูเลียตเรื่องดอกไม้แต่ไอ้จูเลียตเนี่ยกลับไม่รู้เรื่องดอกไม้อะไรเลยและยังบอกขอเลิกกับเธอเพราะว่าเดือนหน้าเขาจะแต่งงานใหม่กับหญิงอื่น มันทำให้บานาน่าเนี่ยถึงกับเสียใจมากๆและเดินหนีเข้าไปในอีกห้องหนึ่งและนั่งร้องไห้อยู่คนเดียวและระหว่างที่เธอกำลังนั่งเศร้าอยู่นั้นเธอก็ได้หันขึ้นมาเจอกับโกจิ้งใส่ชุดรัดติ้วยืนอยู่ในห้องมันเข้ามาได้ยังไงมันทำให้เธอน่ะตกใจแล้วก็ร้องไห้ออกมานะครับผมเพราะว่าเธอน่ะอายที่คนอื่นน่ะรู้ว่าเธอน่ะโดนทิ้งนะฮะ ทันใดนั้นเองพระเอกกับนางเอกก็เข้ามาต่อว่าโกจิ้งนึกว่าโกจิ้งแกล้งเธอแต่เมื่อโกจิ้งถามบานาน่าว่าดอกไม้ที่เขาสั่งนั้นมาถึงหรือยังสรุปแล้วนะฮะไอ้โกจิ้งของเรานะครับเป็นคนสั่งดอกไม้ช่อใหญ่มาให้บานาน่านั่นเองมันทำให้เธอนั้นถึงกับหยุดร้องไห้แล้วก็ยิ้มออกมาแล้วก็บอกว่าขอบคุณนะครับผมบานาน่าก็เริ่มจะหายโกรธนะฮะแล้วก็เริ่มสนใจในตัวโกจิ้งขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้ต่อมาพวกเขาทั้งสี่คนก็ได้ไปต่อกันที่ผับนะครับผมแล้วก็มีพ่อของพระเอกตามมาด้วยนะฮะแต่โกจิ้งเนี่ยมันก็ไปแกล้งนักเลงในผับทำให้มีเรื่องกับนักเลงกลุ่มใหญ่จึงเกิดการทะเลาะวิวาทกันขึ้นฮะทำให้สามพ่อลูกเนี่ยถึงก็โดนลุมตืบกันเลยทีเดียวนะฮะตัดมาอีกฉากเนี่ยท่านประธานหรือพ่อของนางเอกเนี่ยได้มาประกันตัวนางเอกกับคนที่เหลือนะครับในฉากนี้ไอ้แม็กก็ได้มากับพ่อนางเอกด้วยนะครับและยังพูดฟ้องพ่อนางเอกอีกว่าว่าพ่อของพระเอกเนี่ยมันเป็นนักเลงเก่าและเชียร์ก็คงไม่ทิ้งแถวให้กับพ่อและนางเอกฟังไอ้แม็กเนี่ยมันชอบพูดให้ร้ายพระเอกจริงๆแต่พ่อของนางเอกเนี่ยก็มองโลกในแง่ดีนะครับผมพ่อของนางเอกเนี่ยบอกกับไอ้แม็กว่าพ่อของพระเอกเป็นคนดีกับตัวแล้วคงสามารถสอนและตักเตือนลูกได้อย่างสบายและก็บอกกับสามพ่อลูกว่าอย่าไปก่อเรื่องไม่ดีกันอีกนะต่อมากูจิ้งได้แอบแวะมาที่ร้านขายยาเพื่อซื้อยาปลุกเซ็กพลังช้างเพื่อแกล้งเอามาวางยาพระเอกและชวนพระเอกมาดูหนังที่โรงหนังและยังชวนสาวๆมาด้วยแต่บังเอิญดันไปดูรอบเดียวกับนางเอกและแม็กซึ่งนั่งอยู่ข้างหลังเมื่อพระเอกเห็นนางเอกและแม็กก็เลยหลบแต่เมื่อยาปลุกเซ็กพลังช้างเริ่มทำงานมันทำให้มือของพระเอกไปจับสาวที่อยู่ข้างๆโดยไม่ได้ตั้งใจเขาต้องล็อกตัวเองไว้และฝืนตัวเองแบบสุดๆและก่อนที่เขาจะทนไม่ไหวพระเอกก็ได้หันหลังมาคว้านางเอกและถามนางเอกว่ามาดูหนังกับไอ้แม็กทำไมและบอกรักนางเอกและจูบเธอต่อหน้าไอ้แม็กและทุกคนในโรงหนังไอ้ที่พระเอกเป็นกล้าขนาดนี้ก็เป็นผลิตยาปลุกเซ็กเนี่ยแหละไอ้แม็กทำท่าทางไม่พอใจแต่พระเอกไม่สนใจและหันมาบอกไอ้แม็กว่าเป็นเพื่อนกันแท้ๆทำไมมาตีท้ายครัวเพื่อนเพื่อนใจชั่วแย่งได้แม้กระทั่งแฟนเพื่อนเมื่อทุกคนในโรงหนังได้ยินแบบนั้นนะครับผมก็ต่างต่อว่าไอ้แม็กนะครับผมแล้วก็เลยลุมกระทืบไอ้แม็กไปหนึ่งฉะนะฮะวันต่อมาไอ้แม็กเนี่ยก็ได้ไปคุยกับโกจิ้งในออฟฟิศนะครับผมหนังก็ได้เฉลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้แม็กเนี่ยเป็นคนจ้างโกจิ้งเพื่อให้ไปแกล้งพระเอกกับพ่อพระเอกให้อยู่ห่างกับนางเอกนะครับเพื่อที่ตัวเองจะได้แย่งนางเอกไปนะครับผมโอ้ยไม่น่าสิไอ้โกจิ้งเนี่ยมันชอบก่อเรื่องอยู่บ่อยๆและโกจิ้งก็ยังบอกกับแม็กว่าจะรีบปิดงานให้เร็วๆนี้นะฮะต่อมาพระเอกมีงานเซ็นสัญญาสำคัญของบริษัทนะครับผมกับพ่อนางเอกซึ่งมีไอ้แม็กมาด้วยนะฮะพระเอกเนี่ยก็ได้พาโกจิ้งมารอฝึกดูงานแต่ก่อนที่การประชุมจะเริ่มนะครับผมไอ้โกจิ้งเนี่ยมันได้วางยาถ่ายทุกคนนะทำให้ทุกคนเนี่ยต้องรีบวิ่งเข้าไปในห้องน้ำนะครับผมและหลังจากนั้นมันก็แอบไปคุยกับลูกค้าแทนเมื่อทุกคนกลับมาจากห้องน้ำมันก็บอกว่าทำสัญญาเสร็จเรียบร้อยแล้วสบายใจได้แถมยังดูดซิก้าเก๊กโชว์อีกแต่พอทุกคนหันกลับไปมองลูกค้านะครับผมสรุปว่าโกจิ้งเนี่ยใช้วิธีซ้อมลูกค้าเพื่อบังคับให้เซ็นสัญญานะครับแล้วมัดไว้สุดท้ายเมื่อประธานไปช่วยลูกค้าแล้วลูกค้าก็วิ่งหนีแล้วก็ไม่เซ็นด้วยแล้วครับทำให้บริษัทเนี่ยถึงจะต้องเสียสัญญาตัวนี้ไปนะครับผมพ่อของนางเอกหรือท่านประธานเนี่ยก็โกรธมากจริงๆนะฮะจึงไล่พระเอกกับโกจิ้งออกจากบริษัทและเมื่อพ่อของพระเอกเนี่ยเห็นว่าลูกของเขาทั้งสองคนเนี่ยโดนไล่ออกเขาก็เลยขอลาออกตามนะครับผมและยังบอกกับลูกอีกว่าไม่เป็นไรอย่างน้อยขอให้เราสามพ่อลูกได้อยู่ด้วยกันก็พอช่างเป็นครอบครัวที่ไม่ทิ้งกันจริงๆและในคืนนั้นเองพ่อของพระเอกก็ได้เอาเค้กมาเซอร์ไพรส์ให้กับโกจิ้งเพราะเป็นวันเกิดของเขาอีกด้วย และยังเล่นกันอย่างสนุกสนานสามพ่อลูก ขนาดแม่งโดนไล่ออกทางบ้านอ่ะเนี่ยพอทุกคนหลับหมดโกจิ้งก็แอบหนีออกมาคนเดียวด้วยความรู้สึกผิดเพราะว่าทุกคนในบ้านนี้ทำดีให้กับเขาซะเหลือเกินฉากต่อมาโกจิ้งด้วยความรู้สึกผิดของเขานะฮะได้โทรไปหาไอ้แม็กเพื่อเคลียร์เงินและขอวางมือแต่ไอ้แม็กเนี่ยก็ขอให้แกล้งพระเอกหนักกว่าเดิมนะฮะแต่โกจิ้งของเราเนี่ยก็ปฏิเสธและขอวางมือไปและบอกให้แม็กเนี่ยไปจ้างคนใหม่แทนได้เลยหลังจากนั้นโกจิ้งก็ไปสารภาพกับบานาน่านะครับผมว่าเขาเป็นนักก่อกวนที่ถูกไอ้แม็กเนี่ยจ้างมาบานาน่าจึงบอกให้โกจิ้งเนี่ยแก้เรื่องที่เกิดขึ้นและหาวิธีเล่นงานไอ้แม็กคืนแต่ว่าไอ้โกจิ้งทำไม่ได้เพราะมันผิดกฎของนักก่อกวนถ้าทำผิดกฎเนี่ยจะหาเมียไม่ได้ทั้งชาติแต่บานาน่ากลับบอกว่าจะไปหาที่ไหนเดี๋ยวฉันจะเป็นเมียให้เธอเองและสองคนเนี่ยเขาก็ดีลเป็นแฟนกันเฉยเลยแบบนี้ก็ได้เหรอวะเนี่ยหลังจากนั้นบานาน่าพาโกจิ้งมาสารภาพกับพ่อและพี่ชายว่าเขารับเงินจากไอ้แม็กเพื่อมาแกล้งพระเอกกับพ่อเมื่อพระเอกรู้ความจริงก็บอกว่าไม่เอาเรื่องแต่ไม่อยากจะเจอหน้าโกจิ้งอีกแล้วเดินหนีออกมาจากบ้านและเจอนางเอกแต่นางเอกเดินมาหาพระเอกเพื่อที่จะบอกความจริงเรื่องที่เธอเป็นลูกสาวของท่านประธานพระเอกเราก็เสียใจและผิดหวังมากเลยนะฮะถึงกับเดินหนีไปเพราะทุกคนต่างโกหกเขาทั้งหมดต่อมาโกจิ้งได้พาพ่อของเขามาที่ออฟฟิศนะครับและได้พบกับนักก่อกวนอีกคนที่เพิ่งมาเปิดบริษัทใหม่รับแกล้งคนเหมือนกับโกจิ้งสองคนนี้ก็แกล้งกันไปกันมาสุดท้ายเนี่ยโกจิ้งกับพ่อเนี่ยโดนระเบิดจากอีกฝ่ายและไอ้แม็กเนี่ยได้โผล่มาเยาะเย้ยและบอกว่านักก่อกวนคนนี้เขาเป็นคนจ้างมาเพื่อมาแทนโกจิ้งนั่นเองฉากต่อมาบานาน่าได้เข้ามาบอกกับพ่อและโกจิ้งว่าเลี่ยงเอ๋อนางเอกของเรากำลังจะมั่นกับไอ้แม็กแล้วเพราะไอ้แม็กเนี่ยมันรีบเร่งจัดงานมั่นขึ้นมาเองเลยนะฮะหลังจากนั้นเมื่อพ่อกับโกจิ้งรู้เรื่องนะครับผมก็รีบไปตามพระเอกเพื่อจะมาทวงนางเอกคืนนะฮะเข้ามาในงานมั่นของไอ้แม็กนะครับผมมันก็ได้จัดลูกน้องนะครับเตรียมการป้องกันไว้อย่างดีนะครับผมเพราะว่าระแวงว่าสามพ่อลูกเนี่ยจะเข้ามาป่วนงานของมันนะฮะต่อมาพ่อของพระเอกเนี่ยได้แปลงเป็นหญิงแล้วเข้ามาในงานกับพระเอกเพื่อตามหานางเอกแต่ถูกไอ้แม็กเนี่ยมองเห็นเลยรีบส่งคนไปจัดการแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรพ่อลูกคู่นี้ได้และเมื่อนักก่อกวนฝั่งของไอ้แม็กโผล่มาเพื่อจะเล่นงานพระเอกกับพ่อโกจิ้งได้โผล่มาจากชั้นสองแล้วโยนแหวนมาให้พระเอกแล้วบอกให้พระเอกรีบไปขอนางเอกมั่นซะแต่นักก่อกวนก็พุ่งไปแย่งโดยไม่รู้ตัวว่าเป็นกับดักที่โกจิ้งเตรียมไว้นั่นเองและนักก่อกวนก็ได้สั่งลูกน้องให้ไปไล่จับสามพ่อลูกหลังจากนั้นทุกคนก็หนีไปตัดมาพระเอกของเราได้หนีมาหานางเอกแล้วบอกรักเธอโดยการสะพายเธอและเมื่อนางเอกจะวิ่งไปหาพระเอกไอ้แม็กมันก็ได้เข้ามาขัดขวางนางเอกไว้แล้วก็ล็อกประตูห้องขังเธอและมันก็ลงมาจัดการกับพระเอกตอนนี้ทั้งสองฝ่ายได้รวมตัวมาเพื่อจะมาปะทะกันโกจิ้งบอกกับพระเอกว่าเขาจะจัดการนักก่อกวนเองส่วนที่เหลือให้พระเอกจัดการพอพูดจบลูกน้องของไอ้แม็กทั้งหมดก็วิ่งไล่พระเอกไปเลยคนเดียวเหมือนมันจะเสียสละให้พี่นะเนี่ยระหว่างที่พระเอกกำลังโดนลูกน้องของไอ้แม็กกระทืบอยู่นั้นนะก็ได้มียาปลูกเซ็กพลังช้างตกออกมาจากกระเป๋าพระเอกเมื่อไอ้แม็กมันเห็นเนี่ยมันก็เลยจับเข้าปากพระเอกแต่ทันใดนั้นเองมันก็ทำให้พระเอกเนี่ยกลายร่างกลายเป็นเดอะฮักนะครับผมแล้วก็จัดการลูกน้องของไอ้แม็กเรียบร้อยไปหมดเลยทำให้ไอ้แม็กแล้วเนี่ยวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนเลยนะฮะแล้วพระเอกของเราก็วิ่งตามไปส่วนไอ้โกจิ้งเนี่ยก็ได้ต่อสู้กับนักก่อกวนอย่างดุเดือดเพื่อที่จะวัดกันว่าใครเป็นนักก่อกวนอันดับหนึ่งในใต้หล้าแต่โกจิ้งของเราก็สามารถที่จะชนะนักก่อกวนไปได้นะครับผมและเมื่อตำรวจเข้ามานะครับก็หยุดสถานการณ์วุ่นวายแล้วก็จับกลุ่มนักก่อกวนไปนะฮะต่อมาไอ้แม็กเนี่ยมันวิ่งหนีพระเอกมาหลบหลังนางเอกนะครับผมหวังว่านางเอกจะช่วยนะครับผมแต่ว่าสุดท้ายครับโดนนางเอกเสยคางไปทีเดียวถึงกับหลับเลยนะฮะ หลังจากนั้นพระเอกกับนางเอกก็บอกรักกันนะครับผมนางเอกก็ได้บอกกับพ่อของเธอว่าจะแต่งงานกับพระเอกนะครับเมื่อท่านประธานเห็นความดีของพระเอกนะครับผมก็เลยยกลูกสาวให้นะครับผมสรุปสุดท้ายพระเอกกับนางเอกก็ได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะฮะน่าอิจฉาจริงๆในฉากสุดท้ายโกจิ้งได้พาพ่อกับบานาน่ามาพบกับแม่ของเขานะครับผมแล้วแม่ของเขาก็กลับรู้จักพ่อของพระเอกนะครับแล้วยังเคยเป็นกิ๊กเก่าของพ่อของพระเอกอีกต่างหากเธอเคยท้องกับพ่อพระเอกเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วโดยที่พ่อพระเอกเนี่ยไม่เคยรู้เลยแล้วเธอก็ชี้ไปที่โกจิ้งว่าเป็นลูกชายของเธอสรุปแล้วโกจิ้งก็คือลูกชายจริงๆของพ่อนั่นเองสุดท้ายสามพ่อลูกก็ได้มาเป็นครอบครัวกันจริงๆซะงั้นและหนังก็จบลงถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับขอบคุณมากครับ